เบสเคลื่อนไหวแล้วหลังมีข่าวคืนดีตงตง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล หลังมีเพจดังที่ชื่อมนุษย์ตุ๊ด ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า สุดท้ายฮีก็ไปขอโทษชีแล้วจ้า จะคืนดีกันไหม พวกเราเกียมหอน ท่ามกลางโซเชียลเข้ามาเดาต่างๆนานา ว่าเป็นคู่ไหนกันแน่ และเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ถูกพูดถึงสำหรับเบสรักวนี และตงตงที่ทั้งคู่เพิ่งเลิกลากันไปเมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้าสมรักคำสิงห์พ่อของสาวเบสยังออกมาแฉจัดหนักชุดใหญ่ว่าสาเหตุที่เลิกรากันเกิดจากพฤติกรรมของฝ่ายชาย โดยเฉพาะเรื่องความเจ้าชู้ จนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล ล่าสุดสมรักคำสิงห์พ่อของเบสได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว พร้อมกับระบุ ก็ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้ เพราะยังไม่เห็นข่าว และยังไม่ได้คุยกับลูกสาวเรื่องนี้ แต่คิดว่าไม่น่ามี และเมื่อเข้าไปส่องไอจีทางด้านสาวเบสรักวนี หลังมีข่าวลือคืนดีกับตงตง ก็พบว่าไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไร จะมีก็แต่โพสต์สตอรี่คลิปของหนุ่มคิวเทโอป้ายูทูบเบอร์ชื่อดัง เท่านั้น ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวถึงข่าวแต่อย่างใด